นี่พี่น้อง ว่าเลย แค่บ่อปลาพี่น้อง ปลา กินเบิดตัวนี้แล้วก็เอามาเผาอีก สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านสิมาเฮ็ด ปลาเผาเกลือเนาะ เครื่องสมุนไพรเฮาสิใส่ก็มีนี่ใบเตยข่าแก่ หัวสิไคร้ใบมะกรูดเนาะเดี๋ยวเฮามายัดใส่ท้องปลาก่อนบัด มาทำการยัดเลย หัวสิไคร้ ยัดใส่เลย ยัดใส่ตามอัธยาศัยเลยพี่น้อง เสร็จแล้วเนาะยัดใส่กันเอาเกลือโรยบัดนี้เฮาเกลือโรยก็พร้อมเผาแล้วบัดนี้ เผาเกลือ ลุกไปบัดนี้ มาบัดพี่น้องเสร็จไปเผาบัดนี้ นี่เนาะพี่น้องไฟเฮาก็ก่อเรียบร้อยอ่ะปลาลงเลย อ่ะรอเบิ่งบัด มันสุกเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนบัดนี้ เนาะพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วหวาน อันนี้เฮาก็ขัวน้ำตาลปี๊บกับกระเทียมแล้วก็เติมด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็ถั่วขั่วเนาะตำบด อ่าเอาลงไป คนๆตามด้วยพริกป่น อ่าใส่พริกป่นลงไป พอปิดไฟ จบ น้ำจิ้มแจ่วหวานเนาะพี่น้องผ่านไปสักพักหนึ่งหลังจากเข้าไปเกียมน้ำจิ้มมาเนาะสิออกลูกมาบัดนี้นี่สองตัว ปลาทู เอ้โอเคพี่น้องบัดนี้พอแล้วปลาเฮาสุกแล้วล่ะบัดนี้ ไปเอาออกใส่จานบัดนี้ อ่าเรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง ปลาเฮาสวยงาม นี่เนาะพี่น้องปลาเผา อ่าเป็นตะกินไปไปพร้อมกินบัดนี้เฮา ไปยาวนำกัน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านกับครัวอีกแล้วเนาะเฮ็ดไอ้ปลาเผามื้อนี้มาพี่น้องมากินนำกัน ฮ้อนหลายเอ้ย เบิ่งเด้อนี่ปลา เนาะ ย่างมาฮ้อนเนาะ ว้าว โอ้ กินอยู่ ริมบ่อปลาเนาะ บรรยากาศได้เลยนะผักเฮา น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ น้ำจิ้มแจ่วหวานพี่น้อง มาพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้ ท่านใดเขามา เบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง อ่าขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆสำหรับผู้มาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้ นี่เนาะพี่น้อง เมี่ยงปลาเผา กินกับขนมจีน กินกับข้าวปุ้น เนี่ยน้ำจิ้มแจ่วหวานเฮากะ มีสองแบบ เอ้ยพี่น้อง อืม แซ่บขนาดพี่น้องเลย ขออนุญาตใส่มือก่อนพี่น้องมันจังถนัด เนื้อปลา ลองเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะนี่ น้ำจิ้มแจ่วหวานนี่ ใครอยากฮู้ก็ลงไป กดเข้าเบิ่งในคลิปข้างล่างเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บขนาดเลย โอ้บ่ได้กินแต่เฮิงล่ะ น้ำจิ้มแจ่วหวานเออ นี่พี่น้อง ว่าเลย บรรยากาศอยู่แคมน้อง <coughs> แคมบ่อปลาพี่น้อง ปลา กินเบิดตัวนี้แล้วก็เอามามาเผาอีก ผักเฮาต่างๆ ใส่ได้เบิด หอมเปรย์ มักน้ำจิ้มแบบใดก็ใส่เอาเลยนี่ ผักขนาดชุดยอดพี่น้อง หอมเปรย์ เนื้อปลาเฮาขาวจั๊วะเลย สุกคักเลย น้ำจิ้มแจ่วหวาน โอ้ พี่น้อง มามาพี่น้องมากินน้ำกัน เออคำตาตีพี่น้อง อ่าแซ่บๆนัวๆ ผักเขาก็มีหลายอย่างเนาะ ผักซี่ผัก หอมเปรย์ อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไส ไปก็ไปตลาด เด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้โควิดระบาด รักษาสุขภาพ ให้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่จำเป็นก็บ่ออกจากบ้านเนาะ นั่งกินของนัวๆอยู่บ้านแซ่บนี่มาติ มาพี่น้อง อืม บรรยากาศ มีนกมากินน้ำอีก นี่พี่น้องจิ้มเจียวหวานอ่าหมักสองรสสอง รูปแบบก็ใส่ไปเลย อืม เส้นหมี่ก็ได้ด้วยพี่น้องเส้นหมี่ก็แซ่บเหมือนกัน อ่ะเนาะ เอาออกอีกเหลือครึ่งหนึ่งอ้าว ซีมอิ่มเลยพี่น้องครึ่งโตก็สิบ่เบิด โอ้เนื้อปลาใส่ไป มาน้ำจิ้มแจ่วหวานราดรส มาผสมกัน มันสิเป็นอะไร นี่ ผสมกันเนาะ คักขนาดพี่น้องนะ แบบผสมกัน มาลองมึงอีกบาดแบบผสมเนาะ แบบผสมเฮา ราดลงไป ไหลจะโจะ อ๋อติดปะน้องมา แซ่บขนาดเลย ผสมอีกจักบาทหนึ่ง ราดลงไป เข้าท่าเลยพี่น้องเลย อืม ยิ้มพี่น้องเลย พอเนาะสุดยอดเลยลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเลย เห็ดกินเองก็ได้อยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาเนาะ เอาก็บรรยากาศขนาดเลยมื้อนี้ นั่งกิน ริมบ่อปลา ล้างมือบ่ต้องห่วง น้ำล้างมือน้ำบ่อปลานี่แหละ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีปลาตัวหนึ่งกับ ผักและข้าวปุ้นเนาะ พามากินมื้อนี้ พอหอมปากหอมคอผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ขอขอบคุณหลายๆเอาได้เนาะพี่น้อง โจะไว้สำนี้ซะก่อน สำหรับคลิปนี้ สบายดีสวัสดี บ๊ายบายเดี๋ยวเสี่ยวปลาในบ่อมาย่าง เบิ่งบรรยากาศปลาในบ่อปลาครับ ซื้อมาตั้งแต่ตัวยี่สิบบาท เลี้ยงมานี่ก็ สามสี่ ปีแล้ว อ่ะจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง สบายดีสวัสดี บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง